บรรยากาศหลังฝนตกค่ะ นำต้นข้าวกับน้ำที่เต็มเลย ตอนนี้ก็ฝนรินๆมาอีกรอบแล้วค่ะ นี่เห็นบ่คะ ฝนทำต้นบักหุ่งฟางแล้ว สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้ว มื้อนี้ฟางก็พาพี่ๆมาเก็บบรรยากาศเกี่ยวข้าวนะคะ ออกงานการเกี่ยวข้าวค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เขาบอกว่าพายุเข้านะคะ ไอ้ฝนจะตกนะคะ ตอนนี้บ้านฟางก็ออกสีครึ้มๆ แต่ยังบ่ทันได้ตกนะคะ แต่ว่าเจ้าของนาเพิ่นบอกว่าเกี่ยวก็เกี่ยว เพราะว่าคิวที่เพิ่นจองไว้ก่อนล่วงหน้า เพิ่นย้านฝนตกนะคะ เพิ่นก็เลยบ่ขอเลื่อนไปก่อน ไอ้ยังบ่ทันเกี่ยว แล้วทีนี้รถก็เลยว่าง เป็นว่างมื้อนี้เนาะค่ะ พอรถว่างแล้วเราก็บ่มีงาน บัดนี้คนเพิ่นก็เลย เพิ่นบ่ได้มาบอกก่อนล่วงหน้า เพิ่นก็รับความเสี่ยงว่าเพิ่นบ่ได้ย้านฝน เพิ่นเพื่อเอาข้าวตากในบ้านเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบ่ได้ยากนำฝนปานใด เพิ่นก็เลยให้เกี่ยว เราก็เลยทำการเกี่ยวให้เพิ่นค่ะ ซามรถมื้อนี้ว่างบ่ได้ บ่ทันบ่มีงานนะคะ ก็เลยเกี่ยว พากันเกี่ยว ไปเบิ่งนกติล่ะค่ะ นกหยังก็บ่รู้ เวลาเกี่ยวข้าวนี่บินเต็มเลย มันท่ากินตั๊กแตนหรือว่ามันท่ากินข้าว เพราะว่ามัน
มาเกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวข้าวกะ
มาหาเก็บบักกอกเจ้าของนาต่อค่ะ
มาหาเก็บบักกอกเจ้าของนาต่อค่ะ
ไปแต่ไปใส่ตำบักหุ่งให้ทีมงาน
ไปจะไปใส่ตำบักหุ่งให้ทีมงาน
ล้นเต็มเลย
ล้นเต็มเลย
ของนาบอกว่าเก็บเอาเลยเก็บเอาเลยขอแล้วเด้อค่ะบ่ได้ลัก
ของนาบอกว่าเก็บเอาเลยเก็บเอาเลยขอแล้วเด้อค่ะบ่ได้ลัก
เกี่ยวข้าวตรงติดบ้านเจ้าของนี่ล่ะค่ะ
เกี่ยวข้าวตรงติดบ้านเจ้าของนี่ล่ะค่ะ
เกี่ยวมาก็ค่ำอีกแล้วค่ะ ค่ำของมื้อเดียวกันค่ะ งานบ่ทันแล้วก็ต้องเกี่ยวกันต่อไปค่ะ อันนี้ข้าวเพิ่นงามมากเลย เทิงหนาเทิงร่ม ก็เลยต้องค่อยค่อยไปเอานะคะ ขับแบบคอยต้องใจเย็นมากเลย ถ้าผู้ใดใจร้อนนี่ก็คงจะขับเอาข้าวล้มบ่ได้หรอกค่ะ นะคะ ลุงก็ค่อยถางเฟียงที่มันติดติดตรงนี้ เพราะเฟียงมันหนามากค่ะ แถมมันเป็นนาที่มีน้ำด้วยนะคะ มันก็เลยชื้น ยิ่งเฮ็ดให้ติดคอง่ายๆเนาะค่ะ อืม ฟังบ่ หนาวมากเลยค่ะ คืนนี้หนาว ฟางก็เอาแนวกินแลงมาส่งนะคะ พร้อมกับทักทายพี่ๆเบาๆ สู้กันค่ะ เราก็กลับไปเบิ่งหารถเกี่ยวเราเหมือนเดิมค่ะ เพิ่นก็ยืนท่าเพิ่น
ค่ำคืนเราก็ยังเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะ โอ้ เมืองมื้อนี้อากาศเริ่มเย็น
หลายแล้วค่ะ ลมแรงด้วย
หลายแล้วค่ะ ลมแรงด้วย
หนาว
หนาว
มาค่ะก็เกี่ยวอยู่พู้นล่ะค่ะ กว่าจะอ้อมมาได้แต่ละรอบนะคะ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกัน
อากาศหนาวมาแล้วค่ะอากาศหนาวมาเยือน
อากาศหนาวมาแล้วค่ะอากาศหนาวมาเยือน
หลังจากที่ฝนตกไปสองมื้อ
หลังจากที่ฝนตกไปสองมื้อ
ลมหนาว
ลมหนาว
ค่ะ ทีมงานรถเกี่ยว
ค่ะ ทีมงานรถเกี่ยว
ค่ำแลงปานใดก็ต้องเกี่ยวคือเก่าเพราะว่าเจ้าของนาก็เร่งงาน
ค่ำแลงปานใดก็ต้องเกี่ยวคือเก่า เพราะว่าเจ้าของนาก็เร่งงานรถเกี่ยวก็อยากได้งานหลายคือกัน
รถเกี่ยวก็อยากได้งานหลายคือกัน แต่มันจั่งหมอกสิบ่ลงหน้าเนาะค่ะเราก็ยังเกี่ยวกันได้อยู่
นอกจากหมอกสิบ่ลงหน้าเนาะค่ะเราก็ยังเกี่ยวกันได้อยู่
พอหลังจากมื้อวานไป
พอหลังจากมื้อวานไป
รถเกี่ยวเรามีปัญหาเราก็เลยต้องได้หยุดตะวันเลย
รถเกี่ยวเรามีปัญหาเราก็เลยต้องได้หยุดตะเวนเลย
แต่มื้อนี้ก็สู้กันใหม่ค่ะ
แต่มื้อนี้ก็สู้กันใหม่ค่ะ
สู้กันไปเรื่อยเรื่อย
สู้กันไปเรื่อยเรื่อย
สู้แล้วสู้อีก
สู้แล้วสู้อีก
นี่ค่ะก็วนมาอีกรอบแล้ว แล้วก็วนไปอีกรอบแล้ว แล้วก็เกี่ยวแบบวนไปวนมาอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะว่าข้าวหนาคักเลย หนาตึกเลย
ค่ะ เรามาเกี่ยวข้าว
ค่ะ เรามาเกี่ยวข้าว
ฟางก็สายปลูกอยู่แล้วฟาง
แต่งกะเพราสวย
แต่งกะเพ
เห็น
จังเ
ราสวย
แบบนี้
ลย
จังเลย
ลูกกำลัง
ลูกกำลัง
เต็มเลยค่ะ
เต็มเลยค่ะ
ดอกกำลังออก
ดอกกำลังออก
แตงขาวเหรอคะทุกคนเอ่ย
แตงขาวเหรอคะทุกคนเอ่ย
นะคะ
นะคะ
เห็นบ่
อ๋อ
อู้ ลูกน้อยน้อยเต็มเลยค่ะ
อู้ลูกน้อยน้อยเต็มเลยค่ะ
เจอข้าวเทิงหนาเทิงล้มค่ะติดคอเนาะค่ะ
เจอข้าวเทิงหนาเทิงล้มค่ะติดคอเนาะค่ะ
แฟนก็เลยติดคอ
แฟนก็เลยติดคอ
เพราะว่าข้าวมันหนา
เพราะว่าข้าวมันหนา
แล้วมันก็ล้มด้วย
แล้วมันก็ล้มด้วย
มันก็เลยอิ่มสักนิดหนึ่งถ้ามันติดแล้วเราแฮ่งเกี่ยวต่อไปแล้วข้าวฮวง
มันก็เลยอิ่มสักนิดนึง ถ้ามันติดแล้วเราแฮ่งเกี่ยวต่อไปแล้วข้าวฮวง
ที่เราจะเกี่ยวถัดถัดไปมันจะบ่ค่อยเข้าเครื่องเนาะค่ะมันจะฟ่งออกข้างนอกมันจะเด่นออกข้างนอกนะคะเราก็เลยต้องทำการดึง
ที่เราจะเกี่ยวถัดถัดไปมันจะบ่ค่อยเข้าเครื่องเนาะค่ะมันจะฟ่งออกข้างนอกมันจะเด่นออกข้างนอกเนาะค่ะ เราก็เลยต้องทำการดึง
อันที่มันคาคาแล้วมันบ่ถูกปั่นเข้าเครื่องออกก่อน
อันที่มันคาคาแล้วมันบ่ถูกปั่นเข้าเครื่องออกก่อนเนาะค่ะ
ประมาณนี้เลย
ประมาณนี้เลย
นะคะ ทีมงานก็จะมีอันใดที่รถเกี่ยวอาจจะเก็บบ่หมดก็พยายามย่างหาเก็บให้นำนะคะ นี่ก็เป็น
นี่ก็เป็น
ข้าง
ข้าง
ครัวข้างแปลงของตาเภาเนาะค่ะงามแรง
ครัวข้างแปลงของตาเภาเนาะค่ะงามแรง
เลาปลูกหยังก็งามงาม
เลาปลูกหยังก็งามงาม
อันนี้กำลังเป็นดอก
อันนี้กำลังเป็นดอก
นี่ค่ะแนวของมัก <laughs> แนวของมักบักคักเลย
นี่ค่ะแนวของมัก <laughs> แนวของมักบักคักเลย
บักหล่ำ
บักหล่ำเอาไปคั่วเด้อค่ะ
เอาไปคั่วเด้อค่ะ มันมัน
มันมัน
ได้เมนูคั่วมานั่ง
ได้เมนูคั่วมานั่งไอ้
ไอ้ กินเบิ่งรถเกี่ยวล่ะค่ะ
เบิ่งรถเกี่ยวล่ะค่ะ
นี่ค่ะเม็ดบักหล่ำฟางโปรดปรานมากมาก
ค่ะเม็ดบักหล่ำฟางโปรดปรานมากมาก
เสร็จแล้วค่ะ สิขึ้นเอาข้าวไปลงไว้ให้เจ้าของนาแล้วเนาะค่ะ นี่เลย ส่งถึงที่ ค่ะ ก็กำลังจะ ปล่อยข้าว เจ้านี้เพิ่นก็บ่ทันได้เสร็จนะคะ เพิ่นยังมีอีกนาทุ่งอยู่ข้างคา ไอ้ ถัดไปอีกนะคะ ก็ต้องไปเกี่ยวต่ออีก อันนี้ทุ่งใหญ่เพิ่นเนาะค่ะ เลยค่ะ จะปล่อยข้าวลงไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะ มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็ค่อยมาเคลียร์ตากเอาเนาะค่ะ เสียงรถมันอาจจะดังอยู่เด้อค่ะ อันนี้เป็นข้าวเจ้าค่ะ ข้าวหอมมะลิค่ะ คนที่เพิ่นมีกำลังที่จะเฮ็ดเพิ่นก็ตากไว้ซะก่อนเนาะค่ะ แล้วค่อยเอาไปขายมันจะได้ราคากว่ากันค่ะ แต่ถ้าคนที่เพิ่นบ่มีกำลังจะเฮ็ด บ่มีกำลังจะตาก เพิ่นก็ขายเลย นี่เห็นบ่คะ มันก็จะค่อยค่อยสูบขึ้นไปค่ะ หมดจะหมดถังแล้ว มันก็จะขายแบบเป็นข้าวสดก็จะได้ราคาถูกกว่ากัน น่าจะสี่ห้าบาทได้เลยค่ะ นี่ อันนี้ก็เกี่ยว ที่ฟางบอกว่าอีกเจ้าอีกทุ่งหนึ่งของเพิ่นเนาะค่ะ เราก็ได้มาฮอดถึงที่แล้ว เราก็ทำการเกี่ยวอีก ตื่นเช้ามาเราก็ลงนาอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ตื่นเช้ามาเราก็ลงนาอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เกี่ยวข้าวกันค่ะ
เกี่ยวข้าวกันค่ะ
สาวแลงสาวแลง
สาวแลงสาวแลง
นอนดึกตื่นเช้า
นอนดึกตื่นเช้า
เมื่อยปานใดก็ต้องสู้เด้อค่ะ
เมื่อยปานใดก็ต้องสู้เด้อค่ะ
เกิดมาเป็นคนแล้วก็ต้องสู้
เกิดมาเป็นคนแล้วก็ต้องสู้
ถ้าบ่สู้เราก็จะบ่มีกิน
ถ้าบ่สู้เราก็จะบ่มีกิน
เฮ็ดเพื่อกัน
เฮ็ดเพื่อกัน
บ่อดตายอย่างเดียวเลย
บ่อดตายอย่างเดียวเลย
นี่ค่ะ ก็จะค่อยๆเกี่ยวเอาแบบนี้ล่ะค่ะ เก็บงานละเอียดมาก คนขับคนนี้ เจ้าของรถนั่นเองนะคะ เลาเป็นคนเกี่ยวข้าวช้า เลาเก็บงานละเอียด คนอื่นเพิ่นพากันได้มื้อละยี่สิบสามสิบไร่ เจ้าของได้มื้อละสิบกว่าไร่ เอาที่ไหนมารวย อาจจะยังนะ ค่อยๆไปค่ะ ดีที่หมดงวดแล้วก็บ่ค่อยรีบเร่งปานใด ถ้าเราเหยียบไปเลย เราแล่นเร็วเกินไปจั่งซี้ เจ้าของนาก็ปล่อยนะคะ ก็มีการด่ากันเกิดขึ้น ก็บ่อยากได้พบเจอเหตุการณ์ถูกด่าปานใด ก็ต้องค่อยค่อยเก็บให้เพิ่นดีดีล่ะค่ะ นาไผไผก็อยากได้ข้าวที่บ่หล่นปานใดเนาะค่ะ อยากให้รถเกี่ยวเก็บดีดีก็ต้องพยายามเก็บดีดีให้เพิ่นล่ะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็พาพี่ๆมาเบิ่งบรรยากาศเกี่ยวข้าวนะคะ ไปแล้ว